สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่ สำหรับคลิปนี้นะครับวันนี้ก็ จะมาทำปุ๋ยแห้ง ปุ๋ยสูตรแห้งนะครับเพื่อ ที่จะให้ท่านผู้ชมพี่น้องเราได้ เห็นแล้วก็ หลายท่านถ้ามีวัตถุดิบ อาจจะไปทำใช้ที่บ้าน นะครับปุ๋ยสูตรแห้งนี่ก็ไม่ยุ่งยากอะไรครับท่านผู้ชมสำหรับวัตถุดิบที่จะใช้วันนี้ก็จะมีแกลบดิบ แกลบใหม่ๆนะที่ ซื้อมาเนี่ย1ส่วน อันที่สองก็จะเป็นมูลสัตว์ มูลสัตว์นี่จะเป็นมูลอะไรก็ได้นะท่านผู้ชมครับ มูลวัวมูลควายมูลเป็ดมูลไก่ มูลอะไรก็ได้หมดแต่ ข้อสำคัญก็มูลสัตว์ที่เราจะมาใช้ จะต้องเป็นมูลที่ ละเอียดป่นละเอียดนะครับเพื่อ ที่เราจะได้เอามาคลุกเคล้า ได้ง่ายขึ้น วัตถุดิบตัวที่3ก็จะเป็นรำละเอียด แต่วันนี้ผมจะเป็นรำหยาบ นะครับถ้าท่านผู้ชมมีรำละเอียดก็ใช้รำละเอียด ก็วันนี้จะใช้รำหยาบนะครับ วัตถุดิบอันที่4ก็จะมีกากน้ำตาลแล้วก็ จุลินทรีย์ EM ที่จะเป็นจุลินทรีย์ที่จะเอามาช่วยย่อยสลายปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำแล้วครับท่านผู้ชมครับ สำหรับ วิธีทำปุ๋ย สูตรแห้งนี้ไม่ยุ่งยากง่ายนิดเดียวครับท่านผู้ชมมาชมกันเลยครับ สำหรับวิธีทำนะครับ ขั้นตอนที่1ก็จะเอานี่เทลงไปก่อน ครับเป็น แกบใหม่แกบดิบแกบใหม่นะครับ1ส่วนแล้วก็จะเป็น มูลสัตว์1ส่วนวันนี้ผมเลือกเอา ขี้วัวนะครับมูลวัวและขี้วัว1ส่วนเนาะ อย่างละส่วนนะครับ เดี๋ยวขอเอา พวกด้วงออกก่อน เนี่ยครับท่านผู้ชมพวกมูลสัตว์เนี่ยมันจะต้อง เป็นมูลสัตว์ที่ค่อนข้างจะเป็นผงหรือเป็นละเอียด นะครับค่อนข้างจะละเอียด นะครับ ค่อนข้างจะละเอียดเพราะเราจะได้ผสม ได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเราไปเอา มูลสัตว์ที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆ <coughs> ก็จะ ผสมยาก ตอนนี้ฝนก็ตกครับท่านผู้ชม นะท่านผู้ชมอาจจะได้ยินเสียงฝนตก ใส่หลังคา โรงรถผมนะครับเปาะแปะเปาะแปะ เนาะ เอา วัตถุดิบทั้งสองอย่างเนี่ยมาผสมกันก่อน ให้มันเข้ากันก่อนนะครับ ด้วงมันปนมากับขี้วัวท่านผู้ชม ต้องเอามันออกก่อนเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยที่อื่น หนอนด้วงหนอนกวางด้วงกวางมันมากับ พวกขี้วัว เนี่ยท่านผู้ชม นะมันติดมานะ ติดกับขี้วัวมาครับ ยังไม่หมดหลายตัวเลยนะ ทั้งสองอย่างนะทั้งแกลบทั้ง มูลสัตว์เรียบร้อย นะครับ ก็เอา รำละเอียด ในส่วนของรำละเอียด ก็จะใช้แค่1 ใน 4นะครับก็ ตอนนี้ผมมาใช้แค่1กระมัง เพราะประโยชน์ของรำละเอียดหรือรำหยาบเนี่ยก็จะไปเป็น อาหารของจุลินทรีย์ท่านผู้ชม เราก็ไม่ได้ใช้เยอะนะครับ ใช้แค่1 ใน 4ของ แกลบของขี้วัวแค่นั้นเองนะครับ เอาแกลบเอาขี้วัวเอาลำละเอียด มาคลุกเคล้า ให้เข้ากัน สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะมาเตรียมเรื่องจุลินทรีย์ อันนี้ผมก็จะใช้จุลินทรีย์ EM 1 แก้วนะครับท่านผู้ชม ประมาณ1แก้ว จะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะท่านผู้ชมครับ แต่ห้ามเจือจางเนาะ ถ้ามันเจือจางมันก็จะมีจุลินทรีย์น้อย นะครับจะใส่มากกว่า1แก้วก็ใส่ได้ นะครับนี่ผมจะใส่1แก้ว แล้วก็ ใช้กากน้ำตาล กากน้ำตาลมาครึ่งแก้ว นะครับ กากน้ำตาลอยู่ที่ครึ่งแก้วนะครับ ถ้าท่านผู้ชมไม่มี EM ก็ไปใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว หรือ จะไปใช้สังเคราะห์แสง ถ้าสังเคราะห์แสงก็ไม่ต้องใส่กากน้ำตาลนะครับท่านผู้ชม ใส่เฉพาะ สังเคราะห์แสง นะใส่เยอะๆหน่อยก็ได้สัก2แก้ว3แก้วก็ได้นะครับ ตรงนี้เราได้อย่างนี้แล้วก็มาคน ให้น้ำจุลินทรีย์กับ กากน้ำตาลมาได้เข้ากัน ฟ้าก็ร้องฝนก็จะตกแล้วครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วเราก็มารดราด รดราดอย่ารดราดเยอะนะครับเอาพอประมาณก่อน เพราะว่า ปุ๋ยชนิดนี้เราจะเรียกว่าปุ๋ยแห้ง นะครับ เพราะนั้นความชื้นก็จะอยู่ที่ประมาณ 50% นะครับความชื้นอยู่ที่ประมาณ 50% นะครับจะไม่เฉอะแฉะเหมือนปุ๋ยอื่นๆที่ผมเคยทำนะท่านผู้ชม นะครับ ก็อยู่ที่ 50% เพราะนั้น การ รดจุลินทรีย์ลงไป เราจะต้องสังเกตด้วยนะครับ สังเกตด้วย นะครับ หลังจากที่เราได้ผสม อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เติม จุลินทรีย์น้ำจุลินทรีย์ลงไปแล้วท่านผู้ชมก็มา เช็คดูปุ๋ยจับขึ้นมาท่านผู้ชมดู ถ้าน้ำมันไม่ย้อยออกจากง่ามมือเราเนี่ย ก็ถือว่าโอเคท่านผู้ชมก็อยู่ที่ 40-50% ความชื้นอยู่ประมาณนี้นะครับ ลองมาบีบดูนะครับ ถ้าเราบีบดูแล้วน้ำออกย้อยตามง่ามมือเราเนี่ย อันนั้นก็แสดงว่ามี 60-70% นะบางทีอาจจะเผลอมีถึง 80% นะครับท่านผู้ชม อันนี้ความชื้นก็โอเคนะครับอยู่ที่ความชื้นที่ประมาณ 50นะบีบแล้วปุ๋ยเราเป็นก้อนเนาะโยนลงไป นะครับ ปล่อยแล้วมันไม่แตกโพะมันก็ พอเป็นก้อนติดอยู่ในมือเราแบบนี้โอเคนะครับท่านผู้ชม หลังจากได้แบบนี้แล้ว ก็จัดการเอามาหมักในกระสอบหลังจากที่ ทำเสร็จเรียบร้อย ตรวจวัดความชื้นเรียบร้อย นะความชื้นอยู่ที่ประมาณ 50% ก็คือความชื้นของปุ๋ย อยู่กึ่งหนึ่งนะกึ่งหนึ่ง นะครับไม่มาก ไม่แฉะแล้วก็ไม่ร่วนเกินไป ก็อยู่ประมาณ 50% ก็มาตักใส่ปุ๋ยมาตักปุ๋ย ก็มาตักปุ๋ยใส่กระสอบ นะครับเอาไปหมัก นะครับตักปุ๋ยใส่กระสอบเอาไปหมัก ในการหมักนะครับท่านผู้ชมเราจะหมักในถังก็ได้ จะหมักในท่อในถังภาชนะอื่นก็ได้จะหมักในกระสอบก็ได้ นะครับในช่วง 3 วันแรก 3-5 วันเนี่ย ปุ๋ยของเราจะมีความร้อนมาก ความร้อนจะสูง ประมาณ 60-70 องศา นะครับ ถ้าหลังจากวันที่ 10 ไปแล้ว ความร้อนของปุ๋ยก็จะเริ่มลดลง ดังนั้นการนำปุ๋ยนี้ไปใช้ นะครับ ก็จะต้องให้อุณหภูมิของปุ๋ย ลดลง นะให้ปุ๋ยเราเย็นลงก่อน ค่อยนำไปใช้ นะอาจจะเป็น 15 วัน อาจจะเป็น 20 วันอาจจะเป็น 1 เดือน ที่ผมว่าอาจจะเป็น 10 วัน 15 วันหรือ 1 เดือนเนี่ย ก็เพราะว่า อยู่ที่ปริมาณ จำนวนของจุลินทรีย์ที่เราใส่ลงไปเนี่ย มันขยายตัวเยอะขนาดไหน แล้วมันมีอาหารกินมากขนาดไหน ถ้าจุลินทรีย์ขยายตัวเยอะมีจำนวนมาก มันก็จะปลดปล่อยความร้อนออกมา เพราะว่ามันทำการหมักให้เรา จุลินทรีย์มีจำนวนมากช่วยกันย่อยสลายแล้วก็ปลดปล่อยพลังงานออกมาก็เกิดความร้อนมาก ดังนั้นถ้าจุลินทรีย์เรามีมาก ปุ๋ยเราก็จะร้อนหลายวัน ร้อนหลายวันนะครับร้อนไปหลายวัน นะหลายท่านสอบถามผมมาว่าหมักแล้ว10 วัน 15 วันปุ๋ยยังร้อนอยู่ค่ะทำไงดีคะ นะครับทำไงดีครับ ถ้าเราไม่รีบร้อน นำปุ๋ยไปใช้ก็ขอให้หมักต่อไป แล้วก็ทุกๆ5 วันหรือ 7 วันมาเช็คเป็นระยะระยะว่าปุ๋ยเราเย็นตัวลงหรือยัง ถ้ามันเย็นตัวเราก็เอาไปใช้ได้ถ้ามันยังร้อนอยู่ก็ให้หมักต่อไปนะในการหมักทิ้งไว้นานมันก็เป็นสิ่งที่ดี ต่อปุ๋ยของเราที่กระบวนการของจุลินทรีย์จะช่วยย่อยสลายได้ดีนั่นเอง ถ้าเรารีบร้อนหมักไป10 วัน 20 วัน 15 วัน 1 เดือนแล้วปุ๋ยยังร้อนอยู่อยากจะใช้แล้ว ก็เอามาผึ่งเอามาตาก นะครับเอามาผึ่งเอามาตากจะตากในร่มก็ได้ ตากในแดดก็ได้ตากที่แดดก็ได้ในร่มก็ได้ เมื่อมันเย็นตัวมันแห้งพอประมาณเหลือความชื้นประมาณ 20 ถึง 30% เราก็เอาปุ๋ยไปใช้ เหลือก็เก็บใส่กระสอบตั้งไว้ นะก็ไปซ้อนกันไว้ นะก็เก็บได้นาน นานจนกว่า เราจะใช้หมดครับท่านผู้ชมครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็นำสิ่งดีๆ ในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักแห้งมาฝากท่านผู้ชมมาฝากพี่ฝากน้อง ท่านใด มีวัตถุดิบนะพี่น้องเราท่านใดมีวัตถุดิบ ที่พอจะหาได้ก็ลองไปทำใช้กันดูนะครับ เป็นปุ๋ยสูตรที่ทำง่ายๆแล้วสามารถใช้ได้จริงใช้ได้ทั้งพืชสวนพืชไร่ไม้ผลพวกข้าวอะไรใช้ได้ทุกสารพัดสารเพใส่ได้ทุกอย่าง ไม้ดอกไม้ประดับอะไรได้หมดท่านผู้ชม ทำไม่ยากใช่ไหมครับทำง่ายๆ ไปหัดลองทำกันดูนะครับท่านผู้ชมครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ